คือเหมือนเราต้องเหมือนให้เขาลองลองก่อน แล้วกิจกรรมไหนที่เขาร่วมมือกับเราได้ดีที่สุด ก็แสดงว่าเขาอาจจะชอบสิ่งนั้นมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือนั่นเป็นวิธีการค้นหาสิ่งที่เด็ก LD ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือมันเหมือนกับว่าเราต้องเหมือนกับให้โอกาสก่อนครูสังเกตแล้วก็ต้องให้โอกาสให้เขาแบบลองทำกิจกรรมนั้นดูว่าเขาจะชอบไหม เมื่อเขาชอบเราก็สนับสนุน เมื่อให้โอกาสสนับสนุนแล้ว เราก็ต้องให้กำลังใจเขาว่าสิ่งกิจกรรมที่เขาทำสิ่งที่เขาทำอยู่อะดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราคือ Oh I See อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่
เอ่อ
หนู
ะ
หนู
ผมชื่อตินนะครับผม
หนูชื่ออลิสนะคะ
ผมอายุสิบสี่ปีครับ
หนูอายุสิบปีค่ะ
หึอ้าว
ครูด้วยเหรอ
ใช่ครับ
จิมมี่ นี่ยังไม่เห็น
ชัด
รู้จักกันแล้ว
พี่เฟิร์สอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสาม
อ่าสิบสามครับผม
พี่เฟิร์สชอบทำอะไรเหรอคะ
ส่วนน้อยได้ระบายจะวาดรูปบ้าง และส่วนมากจะเล่นเกมเป็นส่วนใหญ่
หืม
อ้าวช็อต
Why are you staring at me?
อะไร แค่มอง
แค่มองตา
ฉันได้สมองคุย
คุณแม่สังเกตเห็นความสามารถพิเศษของพี่เฟิร์สได้ยังไงครับ
เริ่มต้นจากตอนแรกแม่ก็ไม่เห็นหรอกคุณครู เริ่มจากคุณครูเป็นคนบอกว่าน้องอ่ะวาดรูปได้นะ คุณครูก็ส่งมาให้ดูอย่างเงี้ยว่าเอ้ยใช่ของน้องจริงหรือเปล่า แล้วก็เริ่มมาสังเกตเขาวาดรูปตอนนั้นในหลวง
อ่า
โอ้ว่าอะไรหลวงด้วย
ใช่ เขาวาดได้ก็เลยเอ้ยน้องเฟิร์สวาดเองจริงเหรอเขาก็วาดวาดจริง
ในเรื่องของการวาดภาพใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนอ่ะมันจะมีการประกวดแข่งขัน
ครับผม
อ่าสำหรับเด็กเขาเรียกว่าเด็กเรียนเรียนร่วมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกเฟิร์สไปไปประกวด ซึ่งตอนนั้นน้องน่าจะอยู่ปปห้านะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่เริ่มเริ่มวาดวาดรูป แล้วต่อมาก็คือพอเริ่มเป็นมัธยมมหนึ่งมาถึงครูอ้อมครูอ้อมก็คือส่งเสริมต่อเขาชอบชอบจริงแต่ว่าเราก็ต้องมีส่วนช่วยอ่าลักษณะของเด็ก LD บางทีอะไม่สามารถที่จะคิดสร้างสรรค์ได้อะค่ะ บางทีเราต้องมาช่วยเขาเหมือนกับว่าต้องช่วยต่อยอดอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่คะแล้วคุณแม่ได้ดูเวลาพี่เฟิร์สวาดรูปที่บ้านไหมอะคะ
ก็เคยดูบ้างว่าน้องอะทำเองได้จริงไหม แล้วก็เวลาเขาวาดเขาก็จะตั้งใจตั้งใจมากๆจริงๆ
แล้วคุณแม่มีการสนับสนุนน้องเฟิร์สเรื่องการวาดรูปด้วยใช่ไหมครับแบบเรียนพิเศษไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ อ๋อแต่การเรียนพิเศษอะยังค่ะ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเรามีการซื้ออุปกรณ์ให้น้องตลอดเลยสีที่บ้านอะจะมีหลายแบบหลายอย่างมาก
อ๋อครับผม
ก็จะมีสีไม้ กับสีเทียนว่าสีน้ำครับผมที่ส่วนใหญ่จะใช้
พี่เฟิร์สถนัดใช้สีอะไรที่สุดคะ
ก็น่าจะเป็นสีไม้เพราะใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วก็ล่าสุดก็คือไปมันเหมือนเป็นมูลนิธินะคะที่เขาส่งเสริมด้านศิลปะพี่เฟิร์สก็คือได้รางวัลมาก็คือในเรื่องของศิลปะผสมก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้ร่วมกับสีชอล์กแล้วก็เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของศิลปะอย่างอย่างเฟิร์สเนี่ยเขาสำหรับเด็ก LD ในกรณีของเฟิร์สนะคะบางทีเขาจะมองไม่ออกเหมือนมันมีภาพตัวอย่างที่เป็นทะเลดินทรายกับทะเลอย่างเงี้ยค่ะพอระบายสีเราจะรู้เลยว่าเขามองไม่ออกว่าระหว่างน้ำทะเลกับดินทรายอ่ะมันมีความแตกต่างกันยังไงอะค่ะ
แล้วโรงเรียนได้สนับสนุนกิจกรรมที่เด็ก LD ชอบยังไงบ้างเหรอคะ
สำหรับที่โรงเรียนก็คือสนับสนุนทุกกิจกรรมก็คือถ้ามีการจัดกิจกรรมเราก็คือส่งเสริมให้เด็ก LD ได้ร่วมกิจกรรมอยู่แล้วและทีเนี้ยส่วนในเรื่องของความชอบขึ้นแล้วแต่แต่ละบุคคลจะยกตัวอย่างให้ฟังคนหนึ่งนะคะในห้องเป็น
โอเคครับ
LD เหมือนกันเขาไม่ชอบในเรื่องของการเรียนครูจะต้องทวงงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เขาชอบคือกีฬาเขาชอบถึงขนาดว่าไปขอผู้ปกครองบอกว่าอยากเล่นกีฬาผู้ปกครองก็ซื้อรองเท้าสตั๊ดให้สิ่งที่เขาทำก็คือเขาอยากเหมือนกับอยากบอกให้ดูว่าเฮ้ยเขามีสิ่งที่เขาชอบนะเขาเอารองเท้านะคะวางไว้บนโต๊ะเรียน <laughs> เพื่อบอกให้เพื่อนๆรู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาเขามีแล้วก็เขาชอบแล้วเวลาที่มีการแบบเล่นพละหน้าห้องมันจะมีสนามให้เล่นกีฬาอยู่ตัวเขาก็จะถอดรองเท้าผ้าใบของโรงเรียนแล้วก็จะไปใส่รองเท้าที่ตัวเองมีหลังจากเลิกเรียนเสร็จแล้วก็คือรีบมากก็คือจะรีบกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับถึงบ้านนะคะรีบไปสนามฟุตบอล
อ๋อ
อ่าแล้วก็ล่าสุดก็คือมีกิจกรรมในการวิ่งวิ่งกับอ่าผู้ว่าจากเด็กที่แบบแม่บอกว่าไม่อยากไม่ไม่ชอบการตื่นเช้าวันนั้นต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมวิ่งคือตั้งใจว่ายังไงฉันต้องได้รางวัลด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันมีรางวัลเป็นแบบอะไรก็คือวิ่งเข้าเส้นชัยในลำดับต้นๆของเด็กพิเศษใช่ค่ะ
โอ้ โหระดับต้นๆนะ
แต่ก็คือได้ได้ได้เหรียญทุกคนอย่างเงี้ย
คนพิการทางการเรียนรู้นะครับจริงๆเขาก็เหมือนเหมือนเด็กคนหนึ่งเนาะแต่เขามีปัญหาเฉพาะด้านเฉยๆเนาะความสามารถพิเศษของเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะเก่งด้านดนตรีบางคนเก่งด้านศิลปะบางคนทำอาหารเก่งบางคนร้องเพลงเก่งเนาะบางคนเล่นกีฬาเก่งซึ่งความสามารถพิเศษเหล่านี้ก็เหมือนเด็กคนอื่นแหละไม่ไม่มีอะไรพิเศษมากกว่าทั่วไปขึ้นอยู่ว่าเขามีโอกาสได้ฝึกฝนเนาะได้ทดลองทำพอเขามีโอกาสได้ฝึกฝนได้ทดลองทำเด็กเขาจะรู้เองว่าเขาชอบอะไรและทำอะไรได้ดีแล้วเขาก็จะอยู่กับมันมากขึ้นจนเป็นทักษะที่พัฒนาขึ้นนั่นก็คือความสามารถที่เขาจะใช้เสริมในชีวิตเขาต่อไปในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เองก็คือ เราแค่ให้โอกาสให้เขาได้สัมผัสกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้ความสามารถของเขาเองนะครับสำคัญคือไปแก้ปัญหาเฉพาะของเขาก่อนเพราะบางทีถ้าปัญหาเฉพาะเขาไม่ถูกแก้เขาไม่ได้รับความช่วยเหลือเขาจมอยู่กับความทุกข์ที่ถูกเพื่อนล้อบ้างเนาะที่เรียนไม่ทันเพื่อนบ้างจมอยู่กับความทุกข์เขาก็ไม่อยากทำอะไรเลยอันนั้นมันก็ทำให้เขาไม่มีโอกาสได้ได้แสดงศักยภาพของเขาจริงๆแต่ถ้าเขาได้รับความช่วยเหลือเนาะสามารถมีโอกาสได้ได้เรียนได้มากขึ้นสามารถอยู่กับเพื่อนได้มากขึ้นปรับตัวได้ดีขึ้นเขาก็จะมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆแล้วแล้วก็พอพอเขามีแรงจูงใจมากพอเขาก็จะมีมีโอกาสได้สัมผัสกิจกรรมต่างๆแล้วเขาก็จะเรียนรู้ว่าเขาชอบอะไรเขาทำอะไรได้ดีเพราะนั้นคือการไปแก้ปัญหาพื้นฐานก่อนแล้วเขาก็จะแสดงความสามารถของเขาพิเศษออกมาเองก็คือความสามารถพิเศษเด็กคนอื่นมีโอกาสเจอเท่าไหนเด็ก LD ก็มีโอกาสเจอเท่านั้นแต่จะทำอย่างไรให้เขามีโอกาสได้ได้สัมผัสแล้วก็ได้แสดงออกมากกว่าและความสามารถพิเศษเหล่านี้มันจะค่อยๆออกไปเองเมื่อเจอจุดเด่นหรือหรือเรื่องที่เราเห็นว่าเด็กทำได้ดีนะครับก็อาจจะต้องส่งเสริมเพิ่มเติมนะครับให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มเติมในด้านนั้นมากขึ้นได้มีโอกาสฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็ตัวเด็กเองจะเป็นคนแสดงให้เห็นเองว่าเขามีความสามารถพิเศษด้านนี้นะครับ
ส่วนกรณีของน้องเฟิร์สอย่างเงี้ยยากไหมสำหรับการสังเกตเด็ก LD ว่าเขามีความสามารถพิเศษตรงไหน เพราะบางคนเขาไม่แสดงออกเลยค่ะว่าเขาชอบอะไร บางทีครูจะต้องเหมือนนำเสนอกิจกรรม กีฬาชอบไหมศิลปะไหมดนตรีไหมคือเหมือนเราต้องเหมือนให้เขาลองลองก่อน แล้วกิจกรรมไหนที่เขาร่วมมือกับเราได้ดีที่สุด ก็แสดงว่าเขาอาจจะชอบสิ่งนั้นมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือนั่นเป็นวิธีการค้นหาสิ่งที่เด็ก LD ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือมันเหมือนกับว่าเราต้องเหมือนกับให้โอกาสก่อนครูสังเกตแล้วก็ต้องให้โอกาสให้เขาแบบลองทำกิจกรรมนั้นดูว่าเขาจะชอบไหมเมื่อเขาชอบเราก็สนับสนุนนอกจากตัวครูแล้วก็ต้องทางผู้ปกครองด้วยอย่างเงี้ยเหมือนคุณแม่เขารู้ว่าน้องเฟิร์สชอบศิลปะใช่ไหมคะชอบวาดรูปคุณแม่ก็ซื้อสีสารพัดสีให้อย่างเงี้ยค่ะเมื่อให้โอกาสสนับสนุนแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจเขาว่าสิ่งกิจกรรมที่เขาทำสิ่งที่เขาทำอยู่อะดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฟิร์สครับตกลงเฟิร์สชอบวาดรูปไหมครับ
ก็
หรือยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ อ้าว
<laughs> ต้องหาต่อไปใช่ไหมครับ โอเค
อยากจะถามคนสวยว่าหนูชอบกิจกรรมอะไร
ปกติว่างๆค่ะ หนูมันจะมีงานคอสเพลย์หนูก็จะไปตามคอส ไปตามงานค่ะไปแบบใส่วิก costume อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าแล้วมีมีคอสเพลย์ตัวไหนที่หนูชอบมากประทับใจมากอย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นการ์ตูน
อ๋อเป็นการ์ตูนหนูจะชอบมากใช่ไหมคะ สุดหล่อครับ
ผมผมชอบนี่ครับตัดต่อคลิปลง YouTube ครับผมแล้วก็ชอบทำงานประดิษฐ์จากกระดาษครับผม
อ๋อแล้วมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองไหมคะ
มีครับผมหนึ่งพันซับนะครับ
อ๋อต้องบอกคุณครูด้วยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจบถ่ายเสร็จแล้วผมไปให้ครูดูครับ
เออได้ค่ะ ชอบอะไรคะ
หนูชอบกีฬากับวาดรูปค่ะ
แล้วสองอย่างนี้อะไรมากที่สุด
ถ้ามากที่สุดน่าจะเป็นกีฬาค่ะ
กีฬาหนูชอบกีฬาอะไรคะ
ฟุตบอลกอล์ฟแบดมินตัน
ว้าว
อ๋อสุดยอดแล้วกิจกรรมที่ชอบเนี่ยผู้ปกครองแบบสนับสนุนไหมคะ
ก็สนับสนุนครับผมอย่างการทำ
อืม
YouTube แม่พวกญาติๆของผมก็มาเป็นตัวประกอบเป็นตัวละครให้ครับแล้วก็
อืมให้ความร่วมมือ
ช่วยดูช่วยมีการดูคลิปว่าโอเคหรือยังเพิ่มตรงนี้เอฟเฟกต์โบ๊ะบะมากเลยใส่มีมเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ยทำอะไรครับน้องพี่ขั้นตอนพี่คือทำงี้จริงๆก่อนจะได้คลิปแต่ละคลิปออกมาสองสัปดาห์
พ่อหนูก็คอสมาสองปีแล้วค่ะพ่อก็
อืมสองปี
สนับสนุนเต็มที่สองปีตอนนี้หนูได้สิบกว่าชุดแล้วค่ะ
โอ้หนูอยากได้ อีกสักกี่ชุดลูก
เออถ้าตัวไหนมันฮิตฮิตมากๆหนูก็จะแบบคอสอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตอบตอบ
อ๋อ
แล้วหนูก็ลงหนูก็ลงเฟซ
ตรงๆเลยอยากได้กี่ชุด
อ๋อลงเฟซ
ไอ้หนูลงเพจของหนูค่ะ
อ๋อลงเพจของหนูอ๋อต้องบอกคุณครูนะคะเพจอะไรเดี๋ยวไปติดตาม
ความสามารถพิเศษของเด็กกลุ่มนี้มีเหมือนบุคคลทั่วไปขึ้นอยู่ความสนใจของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปะกีฬาดนตรีคอมพิวเตอร์ทำอาหารหรือเด็กบางคนเนี่ยชอบเครื่องยนต์เขาก็สามารถแกะประกอบทำอะไรได้ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าจะค้นพบไหมทำไมถึงค้นไม่พบเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาต้องเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ป หนึ่ง ขึ้นไปเนี่ยถ้าเขาเจอแรงกดดันจากสังคมรอบตัวเนาะเขาก็จะเริ่มแบบเด็กบางคนเป็นซึมเศร้านะคะเป็นซึมเศร้าเริ่มไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเริ่มไม่อยากมีชีวิตเพราะฉะนั้นการจะไปหาความสามารถเนี่ยมันยากบางครั้งมันมีสิ่งที่เขาอยากทำแต่พอเวลาเขาทำอะไรแล้วเขาไม่ได้รับการยอมรับไม่ได้รับการชื่นชมไงเขาก็เลยอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะฉะนั้นความสามารถของเด็ก LD อ่ะที่ไม่ได้ถูกนำออกมาใช้อ่ะมีเยอะนะคะลูกเรามีปัญหาการเรียนเราก็พยายามจะมองหาความสามารถของเขาถูกไหมคะเพราะเราคิดว่าลูกอ่ะถ้าไปต่อแบบระดับมัธยมปลายหรือเข้ามหาลัยอ่ะเขาก็จะใช้ชีวิตยากเพราะว่าการเรียนการสอนเนี่ยมันเป็นการอ่านท่องเขียนจำไปสอบทีนี้เราก็มาสังเกตลูกเราจะจบมสามว่าจะไปที่ทางไหนดีน้องเบสจะชอบทำอาหารเขาชอบดู YouTube ชอบมาแกะสูตรชอบมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีโรงเรียนสอนทำอาหารโดยเฉพาะเป็นหลักสูตรปวชอย่างเงี้ยก็เลยแบบไปเรียนที่นี่ดีกว่าเพราะเรียนทำอาหารมันจะเน้นเรื่องการปฏิบัติการลงมือทำอันนี้ก็คือเราก็ต้องสังเกตลูกเราว่าถนัดด้านไหนอย่างเด็กบางคนชอบเครื่องยนต์นะที่เป็น LD เนี่ยเขาก็ไปเรียนแบบเทคนิคเรียนช่างยนต์ไอ้วิชาการก็อาจจะยากหน่อยแต่เขาได้วิชาปฏิบัติเนี่ยแหละช่วยหรือเด็กบางคนชอบดนตรี ก็มี LD ที่ที่เป็นนักดนตรี จนทุกวันนี้เรียนปริญญาโทนะ แต่เป็นหลักสูตรพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นครูสอนดนตรีสอนร้องเพลงอย่างเงี้ย ถ้าเด็กที่ครอบครัวเข้าใจเขาเนาะ และพยายามช่วยเหลือเขาอะเขาจะเห็นความต้องการและความสามารถของเขาออกมา แต่ถ้าไปเจอครอบครัวที่ไม่ได้สนใจอะความสามารถนั้นอาจจะซ่อนอยู่ในตัวเขาไม่ได้นำออกมาใช้ คือระบบการศึกษาไทยอย่างที่บอกว่าไปยึดเรื่องเกรดเรื่องคะแนนเนาะ ใครได้คะแนนดีก็จะโชว์บนเฟซ ถ้าใครสอบเข้าที่โรงเรียนดังๆ มหาลัยดังๆ โรงเรียนก็จะโชว์หน้าโรงเรียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวทำให้ความสามารถพิเศษถูกลืมไป เพราะคนไปมุ่งแต่วิชาการ เอาเด็กไปสอบนู่นสอบนี่แข่งขันนู่นแข่งขันนี่ทางวิชาการ เด็กที่เก่งด้านนี้ก็ได้รับการส่งเสริม แต่เด็ก LD วิชาการไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเด็ก LD จะไม่ได้รับการส่งเสริม ถ้าไปเจอคุณครูที่เข้าใจและเห็นความสามารถพิเศษของเขาแล้วดึงเขาออกมาส่งเสริมให้เขาเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีกับเด็ก แต่ส่วนใหญ่จะจะน้อย
Keep that in mind
ฉันก็มีหัวใจ
พี่เพลง พี่มีเวลากำจัดจำกัดไหมครับ
จากที่ฟังแล้วว่าสิ่งที่เด็กๆชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าเราก็ต้องมีการลองลองผิดลองถูกก่อนใช่ไหม เราไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บเราจะชอบกิจกรรมนี้เลยถูกไหมคะ
ใช่
ต้องลองกิจกรรมนี้ก่อนถูกไหม
ค่ะ
พอมาถึงกิจกรรมที่เราชอบเราก็จะมุ่งเน้นไปตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ ก็จะเหมือนกับพี่เฟิร์สอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ คุณครูที่โรงเรียนก็คือต้องใช้คำว่าค้นหากิจกรรมที่น้องที่ที่น้องชอบ คือค้นหาไม่ใช่ว่าแค่เพิ่งค้นหาเราค้นหามาตั้งแต่น้องอยู่ประถม เพราะอย่างกรณีของพี่เฟิร์สเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นิ่ง คือเราไม่รู้ว่าเขาชอบไม่ชอบ
ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ก็การวาดภาพก็ยังไม่ใช่ที่สุดในการชอบ พี่เฟิร์สยังต้องค้นหาอีกต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นเห็นเฟิร์สแบบ ตั้งใจแบบนั่งเล่นเกมมากเลยหรืออยากเป็นเกมเมอร์อะไรอย่างนี้บ้างมีไหมมีอยู่ในหัวไหม
อีสปอร์ต อยากแข่ง อีสปอร์ตเปล่า
ไม่ด้วยคุณแม่แบบว่ามีช่วงเวลาไหนที่แบบว่าน้องเฟิร์สทำให้แบบภูมิใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมครับเล่าให้ฟังหน่อย
นิ่งไว้
ภูมิใจเหรอ
นั่งอยู่ มีไหม
ยังยังไม่มีเลยค่ะ จริงๆอันนี้จริง
ต้องมี
ตอนแล้วตอนที่ได้รางวัลมาคุณแม่
จริงๆ
ๆดีก็ดีใจเพราะว่าได้ตังค์
อ่ะ
อุ๊ย
อยากเก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่
ว้าว
ให้ให้ให้ลูกหรือให้แม่
ไม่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 ยุ่งค่ะ
เอออ่ะ
ของเขาเขาจะให้เขาจะเก็บเองเหมือนอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าต่อไปถ้าเครื่องพังแล้วแม่ไม่ซื้อแล้วนะต้องเก็บเงินซื้อเองเท่านั้นแต่ขาดเหลือแม่ก็จะเติมให้ ใช่เขาก็เก็บเขาเก็บได้เยอะจริงๆ
อืม
แต่ช่วงนี้เขากำลังจะเก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่
วิ โน้ตบุ๊กเลย
เฟิร์สเฟิร์สทำอะไรในโน้ตบุ๊กบ้างครับ
ใช่เพราะว่าของ
เล่นเกม
แต่แต่เกมก็ยังไม่ใช่ที่สุดใช่ไหม
ก็ยังไม่
ใช่
ชอบไหมชอบเล่นเฉยๆเหรอ
ก็ใช่ชอบเล่นเฉย
ชอบเล่นเฉย
เล่นเฉยๆไปลองตัดต่อกับพี่ตินไหมครับ
มาลองทำ vlog ถ่าย vlog อะไรอย่างงี้ดู
ๆไม่รีบปฏิเสธ
ไม่คือไม่ชอบตัดต่อหรือไม่ชอบพี่ตินครับ
ว่า
ๆไม่ชอบตัดต่อ
อ๋อแล้วโชคดีไหม
เฮ้ย
อยู่เป็นอยู่เป็น
ไม่รับมุกเราเลย
อยู่เป็นน้องน้องดีมากครับ
อ่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูคุณแม่พี่เฟิร์สขอบคุณเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อสำหรับผมถ้ายังไม่รู้สึกหรือว่ายังไม่รู้ความสามารถพิเศษของตัวเราก็ลองไปทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรทำอะไรแล้วมันสนุกครับผมก็ได้รู้ว่าอันนั้นเป็นความสามารถพิเศษของเราแล้วก็เราชอบมันครับ
เคยทำอะไรมาแล้วบ้างที่แบบไปลองอ่ะไหนลองเล่าให้ฟัง
ถ้าเป็นณปัจจุบันนี้ก็ลองมา cast พิธีกร OIC Season สองครับก็สนุกดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มจะชอบแนวนี้แล้วครับผมแล้วก็ช่วงตอนเด็กๆผมก็เคยไปลองเรียนเทควันโดไปลองเรียนยิมนาสติกอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบเลยครับผมแล้วก็ช่วงป .หก ผมก็เลยลองมาทำ YouTube ทำคลิปดูตัดต่อคลิปก็ปรากฏว่ามีคนชอบด้วยแล้วผมก็ชอบด้วยก็เลยแบบรู้ว่าตัวเองชอบอันนี้ครับผมแล้วก็ในเรื่องของการ ทำงานคราฟต์งานพับกระดาษก็คืออันนี้คือ ตอนแรกแม่ก็สอนผมมาแล้วผมก็ลองหา YouTube พับเองทำเองก็ชอบจนถึงทุกวันนี้เลยครับผม
แล้วดนตรีอ่ะ
ลืม ดนตรีก็อันนี้เป็นพรสวรรค์ของผมอยู่แล้ว ก็เลยแบบ <laughs> พ่อแม่ก็เลยช่วยสนับสนุนผมเต็มที่ครับ
ที่คุณเล่นเครื่องคือเปียโน
<laughs> คีย์บอร์ดเปียโนครับได้หมดครับ
ใช่ไหม ที่ เคยเล่นอย่างอื่นมาก่อนไหม
อ๋อเคยเคยลองตีกลองอยู่บ้านครับมันก็ไม่ไม่ขนาดนั้นอะแต่ผมลองมาเล่นเปียโนดูมันตีคอร์ดได้จับคอร์ดได้เล่นเมโลดี้ได้ก็อ่าชอบแล้วครับแม้แต่ดนตรีผมก็ยังลองหลายๆอย่างเลยครับผม
แล้วมีอะไรที่อยากลองอีกไหม
ผมอยากลองเป็นนักบินอวกาศครับผ มผมอยากไปสำรวจดวงจันทร์ไปสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆครับแล้วก็อยากลองอันนี้ฮะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตดูพิธีกรรายการหรือว่าพิธีกรที่ตามงานวัดอะไรอย่างนี้ก็ก็น่าลองนะครับที่ยิงคำถามอะพี่ยิงคำถามอะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับตินอธิบายให้เขาดูบ้าง
ผมผมไม่รู้อยู่ดีผมพูดปุ๊บน้องเดินมา
หนูเคยลองทำเปียโน เครื่องเป่า แล้วก็กีฬาค่ะให้เป็นกีฬา
ฟุตบอลใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะฟุตบอลกอล์ฟแบดมินตันหนูก็ชอบวอลเลย์บอลนะคะแต่ก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นแต่ก็หนูเคยลองมาแล้วค่ะแล้วก็ หนูไม่รู้มันเรียกว่าอะไรค่ะที่เป็นแบบจานร่อนนะคะ
ฟริสบี้เหรอ
เออฟริสบี้ค่ะฟริสบี้
อ๋อกีฬาอะไรชอบที่สุดที่ลองมา
ฟุตบอลคือลำดับหนึ่งแบดมินตันลำดับสองกอล์ฟลำดับสามค่ะ
ทำไมถึงชอบฟุตบอลที่สุดอ่ะ
พี่ชายค่ะน่าจะอยู่เยอะเกินไปก็ซึมซับมาค่ะ
อ๋อ
หนูรู้สึกว่า พี่เฟิร์สนะคะเขาเก่งด้านวาดรูปมากเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเขาเก่งแบบเก่งมากเลยอะค่ะและแบบวาดรูปในหลวงด้วย
การวางแผนของคุณแม่เขาเป็นไงบ้างที่เขาเล่าให้เราฟังอ่ะ
วางแผนได้ดีอะค่ะคอย support พี่เฟิร์สตลอดเลยค่ะซื้อสีซื้ออะไรให้ค่ะหนูคิดว่าเราควรหาต่อไปค่ะต้องลองทำสิ่งใหม่ๆด้วยค่ะแล้วก็หาต่อไปค่ะหาสิ่งที่เราชอบต่อไปค่ะ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง